นี้ก็จะมาตอบคำถามจากช่องคุณหนูอ้อมซ่านะครับ ถามมาว่าตอนนี้หายยังคะแผลเป็นแนะนำทีผ่าที่เดียวกันแต่แผลใหญ่กว่า จากการที่ผมได้รับการผ่าตัด ตรงคอไปนะครับ เนื่องจากหมอนรองกระดูก ที่คอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับ ก็ผ่าไปเมื่อต้นปีแล้วก็ได้ซื้อยา ลดรอยแผลเป็นนะครับ ของตัวนี้มาที่เคยมารีวิวให้เมื่อ มกรานะครับ วันที่ 11 มกรา วันนี้ จะเข้า 5 เดือนแล้ว มาดูกันครับว่าผลเป็นยังไง ผมซื้อมา หลอดแรกยังไม่หมดเลยนะครับ ผมซื้อมา 2 หลอด ทุกวันนี้ก็ยังทาอยู่นะครับ ตอนนั้นแผลมันก็จะเป็นนูนๆนะครับ ตามรูปตัวนี้ นะปัจจุบันณวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยก็จะประมาณ 2 ข้อนิ้วตรงนี้นะครับ รอยแผลก็ค่อนข้างที่จะเรียบดูดีครับ ทุกวันนี้ก็ยังทาอยู่ นะครับ ทาเช้าเย็น หลอดนี้เข้าเดือนที่ 5 ก็ใกล้จะหมดครับ นะครับ ผมก็ใช้ปริมาณประมาณนี้ ทาเช้าเย็นครับ คือผมก็ไม่ได้มีรีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะว่า ถ้าไม่ทามันจะเป็นแบบนี้ไหม <laughs> คือผมก็ทามาทุกวันนะครับ ก็สำหรับตัวผมค่อนข้างน่าพอใจนะครับ ก็คือพอใจมากเลยนะครับสำหรับคุณ หนูอ้อมซ่า อย่าเพิ่งกังวลนะครับ ลองทาให้เป็นประจำ ทุกวันติดต่อกันนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลา พอสมควร ลองดูครับ ขอให้แผล ยุบแผลหาย ขอบคุณที่ถามมาครับ สวัสดีครับ